ถังเก็บน้ำที่ติดตั้งปั๊มในตัวไปฟังกันค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นถังเก็บน้ำรุ่น Water Pack นะคะ ตัวนี้ไซส์ถังจะเป็นไซส์ถังพันลิตรนะคะ แล้วก็จะมาด้วยปั๊ม สองร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ
คือพูดง่ายๆนะคะ ปกติเราติดตั้งถัง แล้วเราต้องติดตั้งปั๊มแยก
ใช่ค่ะ
ข้อดีของการเอามาไว้ด้วยกันเนี่ยคือยังไงคะบ้างคะ
ปัญหาแรกเลยนะคะ ก็คือปัญหาน้ำท่วม น้ำท่วมขังที่อยู่ที่พื้น ถ้าลูกค้าทั่วไปไม่สามารถที่จะถอดปั๊มเพื่อไปเก็บได้ ถ้าสมมติมีน้ำท่วมขังนะคะ
อ่า ค่ะ
อ่ะ แต่เนี่ยเราก็ตอบโจทย์กับลูกค้าที่แบบบริเวณนั้นเป็นน้ำท่วมบ่อยๆ เราก็เลยเอาเอาปั๊มมาไว้ด้านบน
อ๋อ
มันก็จะลดปัญหาเรื่องน้ำท่วมปั๊มไปได้ค่ะมอเตอร์ไม่เสีย
ไม่ท่วมแน่นอน อยู่สูงมากค่ะ
ใช่ใช่ขั้นที่สองนะคะก็คืออ่ามีฝาครอบถัง ฝาครอบถังดียังไง ลดเสี่ยงได้แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ของการทำงานของปั๊ม แล้วก็มีข้อดีอีกเรื่องก็คือเป็นอ่าการเดินระบบบายพาสด้านในถังแล้ว บายพาสปั๊มเสียไฟดับสามารถใช้น้ำประปาโดยตรงได้
ระบบ
ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม
อ๋อ ข้อดีที่ผมเห็นนะคะ ก็คือปั๊มตัวนี้ถูกติดตั้งมาพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีที่กันแดดกันฝนกันลมหนาวกันไว้ให้หมดแล้ว กันน้ำท่วมด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือข้อดีที่เป็น two in one เลย ไม่ต้องไปติดตั้งแยก
ค่ะ
สามารถยกไปทีเดียวเลย
ใช่ค่ะ
หนึ่งประหยัดค่าช่างด้วย
ประหยัดค่าช่าง
ประหยัดค่า maintenance การดูแลในแต่ละปีด้วย
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
ตัวนี้ราคาแล้วก็รับประกันยังไงบ้างคะ
ตัวนี้รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะคะ ของตัวถังนะคะ แล้วก็ตัวปั๊มน้ำก็จะรับประกันมอเตอร์ สิบ ปีอะไหล่ทั่วไป หนึ่ง ปีค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทค่ะ ถ้ามีปัญหาก็ลูกค้าสามารถติดต่อที่ Dot Service ได้ที่เดียวเลยค่ะ